สามสองหนึ่ง
วันนี้มาพบกับลูกชิ้นทอด
ใช่ฟีดฟีดฟีดอะไรวะไม่ใช่ดิเออรอลูกชิ้นไปก่อนรอลูกชิ้นไปก่อนนะครับเป็นไง
มา
แน่ มาสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้พบกับเรา D-CAR เบสครับผมเปาครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยววันนี้พามาชมว่ารถในสต็อกเรามีคันไหนบ้าง
อ่าไม่ได้มารีวิวพาอัปเดตสต็อกแบบรวดเร็วไปก่อนแล้วถ้าอยากเจาะลึกคันไหนอยากถามคันไหน
ครับ
inbox เข้ามาเริ่มเลยหน้าร้านสไตล์เก้าสิบนิสสัน
คันแรก
สองร้อย เอ็กซ์
สองร้อย เอ็กซ์
อ่าปีเก้าสามคันนี้สวยล้อแท้นิดโม่ล้อเบิกนะยางตองแปดเบิกนะ
เบิก
โบใหญ่ขับง่ายขับสนุกคันที่สอง
อี โว เจ็ด สีเหลืองซิ่งกระดองใหม่ restore ทั้งหมด
ใช้คำว่า restore เลยดีกว่า
restore
น็อตทุกตัวสติกเกอร์เบิกพูดง่ายว่าน้องๆป้ายแดง
เบิก น้องๆป้ายแดง
อยากจะข้อตามกันมาเลยยังไม่หมดเก้าสิบแล้วยังมีอีกคันนี้อ่า
อีกคันหนึ่ง
อี โว หก อี โว หก คันนี้ไม่เดิมก็จะมีตุกติกนิดหน่อยเดี๋ยวรายละเอียดทักเข้ามาก็จะมีรู้สึกจะเป็นพวกเทอร์โบ
ครับ
อี โว เก้า
อ่า
คัต โอ เอส ทรงซิ่งขับมันน่าจะอยู่ประมาณสักสี่ห้าร้อยประมาณนี้เดี๋ยวลองดูรายละเอียดอีกทีนึงนะครับรถเพิ่งมาแล้วที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นี่อะไรเปล่านี่รุ่นอะไรรุ่นเดียวฟีดแล้วเนี่ย
ตรงซิ่ง สี่ห้าร้อย ใส่เลย ฮอนด้าฟีด ฟีด
เนี่ย
ฟีด
เนี่ย
ฟีดเหมือนกัน
ก็บอกแล้วถ้าจะมาดูฟีดมาดูเลยไม่ต้องถามแล้วคันไหน
ก็ต้องร้านนี้เท่านั้นแหละ
ปีไหนสีอะไรไม่ต้องถามเพราะว่ามีเยอะ
มีเยอะ
ทุกปีทุกสี
มีให้ดู ครับ
มีให้ซื้อด้วยดิดูอย่างเดียวได้ไงอ่ะเออ
อ่ะไปด้วยเลย พาชมคันนี้หน่อยนิดนึง
อ๋อโอเคแวะแวะแวะคันที่แปลกๆหน่อยแล้วกันนะอ่ะคันนี้ปีอะไรเปา
แวะหน่อยแวะหน่อย แวะหน่อยแวะหน่อย คันนี้เป็นปีปีสิบสองล้อแท้ฝาคาร์บอน
สิบสองอะไรกันชนหน้าสิบสามอยู่
ก็ที่กำลังจะบอกไงว่าเปลี่ยนกันชนหน้าให้แล้วอ๋อ
อ๋อ
เป็นลิฟต์กันชนหน้าเป็นตัวใหม่
กันชนหน้าเป็น minor change นะครับแต่ไฟยังใช้เป็นอ่าตัวตัวก่อน minor เพราะว่าเราชอบความดุเข้ากับฝาหน้าหน่อยมีอะไรบ้างอารมณ์อะไรบอกไปนิดๆหน่อยๆก่อน
ครับผม ก่อน minor change สีดำ เบาะเอดาสาม
แท้ไหม
แท้ครับผม
มีอะไรอีก
ดิฟฟี่
แท้เปล่า
แท้แน่นอน
อ่ามีอะไรอีกอะ
ล้อแท้ล้อ
อ้าวไม่ถามแล้วแท้บอกกันเลยอ่ะ
ล้อขอบสิบหก
พอสิบหกแท้สี่ยี่แปดยังไม่หมดครับมีไฟท้ายให้บิดให้อีกด้วย
ครับผม อืม
ตามมาอีกคันนี้เหลืองแดงเป็นไง
ตามอีก เหลืองแดงเหมือนเดิม
คันนี้เป็นปี
สองพันสิบสี่ตัวท็อป
ครับแอร์หลังสามจอปีสิบสี่ตัวท็อป
ตัวท็อป
ที่เขาที่เขาเรียกกันแอร์หลังสามจอแอร์หลังจอตัวนี้เลยสีแดงทำใหม่ฝาหน้าเบิกใหม่ฝาท้าย
ถูกต้องครับ
Kevlar นอกจากฟีดประตูสไลด์นี่ต้องยกให้เราอยู่แล้วนะครับ
ถ้าคนชอบใหม่ๆ
ครับ
คันนี้เลย Toyota Sienta ปี สองพันสิบเจ็ด
จ้าปีใหม่ๆตัวท็อปประตูสไลด์ไฟฟ้าสองฝั่งถ้ารองท็อปจะฝั่งเดียวนะครับคันนี้ตัวท็อปก็คือถ้าใครอยากได้ประตูสไลด์แต่รู้สึกว่าฟีดมันปีลึกไปโตโยต้าไหมมีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นฟีดต่อเดี๋ยวพาไปดูด้านบนต่อดีกว่าไปมาไม่ได้มีแค่ฟีด
นะครับตัวท็อป ถูกต้อง ครับ ก็ดูเป็น Sienta
นะ
Honda Jazz ปี สองพันสิบแปด ที่เป็น Minor Change แล้ว
change แท้ๆ
Change แท้ๆแบบนี้
change แท้ๆดูยังไงกันชนหน้า เป็นอีกทรงหนึ่งใช่ป่ะคันนี้
อืม มากับล้อ
มากับล้อ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้าสี blue
โอ้
แหวกแหวกหน่อยแบบสีน้ำตาลอาจจะเบื่ออาจจะเบื่อไม่อาจจะเบื่อโอ้ยตายแล้วรีบไปไหนก็ไม่รู้
สีบู อาจจะเบื่อ อ่ะค่อยๆพูด
โอเครายละเอียดถ้าอยากได้ทักเข้ามาทุกคันที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยฟรีดาวนะยกเว้นเก้าสิบเมื่อกี้
ครับผม
จี เค ไปแล้ว จี อี มั่ง
บอดี้ จี อี
ปีศูนย์แปดเกียร์ดาตืดตืด remap ให้แล้วคลัตช์เพิ่งเปลี่ยน
ปีศูนย์แปดเกียร์ธรรมดา ครับ
รถสมบูรณ์มากไม่เชื่อไปดูคลิปมาก่อนได้เลย
ถูกต้องไปดูคลิปได้เลย
มีคลิปแล้ว โอเคไซส์ใหญ่หน่อย
ไปอีกคันนึง
ไปครับ
เป็น Civic เอฟ ซี ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวท็อปด้วยนะ อี แอล ของแต่งรอบคันฝาหน้าคาร์บอนครบล้อขับสิบแป ปด
อ่า
ยาง side skirt ข้าง diffuser หลัง
ใช่
มาครบๆเลย
เราซื้อเดิมแต่ใส่ของให้เบิกเบิกใหม่หมดนะครับ
ถูกต้องครับ
กระจงกระจังหน้าผมเบิกให้ใหม่คันนี้สวยๆเลย
เบอร์ใหม่หมด โอเค
สีเต็ม จัดได้เต็มเหมือนกัน
จะได้เต็มเหมือนกัน
ไปต่อ
ไปต่อ
เอฟ ซี มีแล้ว ไปต้อง
เอฟ เค
เอฟ เค ปี สองพันสิบเจ็ด สีขาว ฝาเบิกหนึ่งจุดห้า
ฝาเบิก
เทอร์โบ คันนู้น หนึ่งจุดแปด โค หนึ่งจุดห้า ไม่ต้องบอกตื้อแน่นอน ล้อใหม่ยางใหม่จัดให้ครบ
ครับผม
โช้คอะไรนะ โช้คอะไรนะ
Profender
Profender อ่า Profender นะครับ
อ่า Profender
คันนี้ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องช่วงล่างครบ รถสวยไม่มีโชว์หนักจัดให้เต็มเช่นเดียวกัน
ครับผม
ไม่ครับ
ไปอีกคันหนึ่งคันนี้เป็น จี เค ปี สองพันสิบห้า นะครับเป็นรุ่น S อ่าเกียร์ออโต้
อ่า
คันนี้เรา
minor เนี่ย
facelift กันชนให้เรียบร้อยอ่า
อ่า facelift อีกแล้ว
หน้าหลังเลยนะ
จัดทรงลงล้อ ล้อเวสปอร์ตสีขาว รถขาวดูยุ่นยุ่นครับ คันนี้เป็นปี สิบห้า ตัว S นะครับ โอเคเดี๋ยวไล่
แต่งแบบ clean clean
เป็น clean clean
clean clean
แล้วก็อย่างที่บอกครับ facelift มาแล้วหน้าท้ายเป็น minor
ถูกต้อง
สวยๆ อยากได้รายละเอียดทักเข้ามาเลยครับเดี๋ยวไปดูด้านในต่อไป
ทักเข้ามาเลย
มา ยังไม่หมดกระบะเราก็มี D-Max All New ปี สิบเจ็ด หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้ขับสอง push start ตัวท็อปมีเนถูกต้องกล้องถ่ายครบ
ตัวท็อป ครบเลยเนี่ยคันนี้ออปชั่นเต็มเลย
ใช่ครับผม สวย ๆ เลย แล้วบอกว่า body สวยมากนะครับ
อืม
ไม่ได้มีแต่รถเก๋งถ้าชอบอย่างนี้เกียร์ออโต้ขับสบาย
มีเหมือนกัน
ๆ ในกรุงเทพได้เลย
ถูกต้อง ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ให้ปวดตีน
อ่า มาถึงสไลด์ใหญ่
มา สไลด์ใหญ่อีกคันหนึ่ง
สไลด์ใหญ่ก็มี อันนี้เป็น Hyundai
ฮุนได เอชวัน
เอชวัน ปีสองพัน
สองพันยี่สิบ
สองพันยี่สิบ โอเค
อ่ะสองพันยี่สิบ
ไมล์เพียง สามหมื่น
ไม่น้อยเกิน
ไมล์น้อยจัด ไมล์น้อยขนาดนี้สภาพไม่ต้องพูดถึง
ถูกต้องครับ
มารีบมาดูนะครับ ยังไม่หมด พาดูโตต้าหน่อย โตต้าหน่อย
วีออส
คันนี้สวยมากนะ จริงๆ สวยจัดเลย ชอบมากเลย
วีออสปี สองพันสิบสาม
อ่ะ
สีเหลืองทำใหม่
อ่ะ
facelift หน้าหลังเป็นปีสิบเจ็ด
facelift อีกแล้วเป็นไง เปลี่ยนเป็นตัว
ไม่ใช่
minor
ไม่ใช่แค่กันชนนะไฟ daylight กระจังไฟหน้า
ไฟ ทุกอย่าง ครบ
ให้มาทุกอย่าง
ด้านท้ายเป็นไง
ด้านท้ายแล้ว minor change ให้
minor change เหมือนกันทั้งไฟท้ายกันชน
ครับผม
ไฟทับทิม มากับล้อที่ อี สามเจ็ด ขอบ สิบหกจัดทรงสวยๆ
ขอบสิบหก ถูกต้อง
รู้สึกจะเป็นโช้ค Tuner Concept
Tuner Concept
อ่า คันนี้ก็จัดทรงมีช่วงลงช่วงล่างเรียบร้อย รถสวยมาก ลองมาดูนะครับ
รถสวยมาก
ก็เอางี้ หลักๆก็มีประมาณนี้ นี่พามาดูตรงนี้หน่อยครับ นอกเรื่องนิดนึง
คันนี้เหรอ
ไอ้ใหญ่ อันนี้ล้อล้อพาดูล้อหน่อย ล้อที่สั่งมาเนี่ย เวลาซื้อรถเข้ามานะครับ
ถูกต้องครับ
ฟีดหรือว่าอะไรก็ตามซื้อเดิมๆมา เราไม่ได้ซื้อรถซิ่งโทรมๆเข้ามา เราซื้อรถบ้าน จัดทรงคำว่าจัดทรงเราก็แค่เอามาทำให้มันสวย โหลดใส่ล้อใหม่ยางใหม่เข้าไปอ่าเราเรียกว่าจัดทรงนะครับ สามารถเลือกลายล้อได้ เปลี่ยนลายล้อได้
นี่นะ ใหม่ๆเลย
โอเค
โอ้
ก็ถ้าสนใจคันไหนนะครับ ทักเข้ามา inbox เข้ามาแคปหน้าจอมาพี่คันนี้รายละเอียดเป็นไง มีแอดมินตอบตลอดนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดึกๆ อาจจะช้าหน่อยถ้าหลับ
ครับผม
นะครับ ถ้าสนใจก็ฝากพวกเราไว้ด้วยนะครับ แล้วโทรหาพวกเรานะครับสวัสดีครับ
ได้ครับ ครับผมสวัสดีครับ